สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้แอป Nexto สำหรับการสร้างใบรับสินค้าซื้อสดค่ะ ให้เรากดที่ขีด3ขีดซ้ายมือหรือว่าเมนูนะคะ แล้วก็ให้เลือกรายการใบรับสินค้าซื้อสดค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกมุมบนขวานะคะ ค่ะขึ้นมาในหน้านี้แล้วนะคะ วันที่เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ VAT ในที่นี้เราจะเลือกใช้ VAT รวมในนะคะ เลขเอกสารในบิลซื้อเราสามารถที่จะกรอกได้เลยนะคะ ใบสั่งซื้อถ้าได้จัดทำไว้แล้วก็สามารถคลิกที่สัญลักษณ์ได้เลยค่ะ แต่ว่าในที่นี้นะคะเราจะเลือกใช้ Unspecified นะคะ แล้วก็เลือกบริษัทค่ะ แล้วก็เพิ่มสินค้าหรือว่าบริการนะคะ ในที่นี้ให้เลือกสินค้าหรือบริการค่ะ เราก็จะใส่จำนวนนะคะลงไป แล้วก็ตกลงค่ะ แล้วก็กดกลับนะคะ ขึ้นที่หน้านี้นะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูตรง ยอดชำระ 990 นะคะ มีช่องทางการชำระอยู่ 3 ช่องทาง จะเป็นเงินสด เครดิต แล้วก็โอน ในที่นี้เป็นเงินสด ก็ให้เราติ๊กถูกตรงเงินสด แล้วก็ใส่ยอดจำนวนที่ต้องชำระค่ะนะคะ ลงไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตรวจสอบดูความถูกต้อง แล้วก็ติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการสร้างใบรับสินค้าซื้อสดค่ะ